สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยแอดก็ขออภัยกันด้วยนะคะลาวสามัคคีเราจับไม่โดนนะคะ ทุกคนนะ จับไม่โดนเนาะก็ขออภัยวันนี้ต้องมานะคะ ต้องมานะ ต้องมานะคะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ต้องมานะนะคะ ส่วนลาวกาชาดให้ เก้าศูนย์ มา หกศูนย์ นะคะ ใครกลับหัว เก้า เป็น หก ก็ยินดีด้วยนะคะอ้าวเราตามต่อที่ลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคีของเราวันนี้มีตัวเด่นที่เด่นแปด เด่นเก้านะคะ วิ่งรูดที่แปดและเก้าใครชื่นชอบอ้าวแปดและแปดนะ <laughs> แปดและเก้านะคะทุกคนเออนะคะหรือหลักแปดจะมาด้วยนี่ <laughs> นะคะอ่ะแปดหนึ่งนะคะแปดสอง แปดสามนะคะขอให้เข้าขอให้โดนเนาะเก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามกันไว้ที่สองหนึ่งนะคะทุกคนนะ เห็นชัดไหมวันนี้จับเอานะคะขากล้องอยู่ข้างบนนะคะตอนนี้แอดอัดคลิปอยู่ข้างล่างนะคะทุกคนนะ ก็เลยแบบอ่ะเอาง่ายๆนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวค่อยจะแคปหน้าจอให้นะคะ <laughs> เอียงไปนิดๆหน่อยๆก็อย่าว่ากันเด้อทุกคน <laughs> เอียงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็อย่าด่ากันเด้อ <laughs> อ่ะไปที่ลาวกาชาดนะคะทุกคนลาวกาชาดเนาะเอาเขียนเสร็จแล้วแอดจะให้ดูแล้วกันเนาะ อ่าให้เก้าศูนย์มาหกศูนย์นะคะ เออเสียดายจังนะคะแต่ถ้าใครกลับหัวก็ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เจ็ดและห้าเด้อวิ่งรูดเจ็ดและห้านะคะ ดูสิจะเข้าไม่เข้านะ ไม่เข้าไม่โดนให้มันรู้ไปสินะ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดเก้า เจ็ดหกนี่ตีลังกาให้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> สูตรได้มาแบบนี้นะคะห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าหกนะคะอากันให้คู่หนึ่งนะคะก็ตัวเด่นนี่แหละนะคะจับคู่กันเนาะอ่ะชื่นชอบก็ลองหยิบยกไปพิจารณากันนะคะ โอ้ยเมื่อวานเน้นๆเก้าศูนย์นะคะตีลังกาซะงั้นเลยนะคะอ่ะวันนี้เน้นที่ เจ็ดเก้า ห้าเก้านะคะเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งนะแต่เจ็ดเก้า หกเก้าก็ตัวตัวเดียวกันนั่นแหละตีลังกาเอาเด้อเพื่อนจ๋านะแต่เน็ตแอดจะเน้นให้นะคะว่าตัวไหนในสูตรน่าจะมานะคะตามสูตรมันเป็นเลขเก้านะคะแต่กวมตีลังกาเป็นเลขหกนะคะทุกคนนะ อู้ อ่ะแคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะไม่ชอบปล่อยผ่านกันได้เลยนะคะตัวเลขมีเข้าและมีหลุดเด้อใช้วิจารณญาณและจักรยานในการปั่นดูนะคะทุกคนนะสามัคคีนี้จับยากอยู่นะคะจับยากยังหลุดต่อเนื่องนะคะลาวสามัคคีนะแอดจับผิดตัวให้นะคะทุกคนนะสูตรตัวเด่นมันก็หลายสูตรเนาะทุกคนนะเอาที่เลขที่ชนกันที่สุดนะคะเพื่อความแม่นเนาะมันก็ยังหลุดนะคะทุกคนแต่ในวันนี้นะคะแอดยึดสูตรเดียวเท่านั้นนะคะขอให้มาแล้วกันนะคะขอให้มาเนาะในตัวเด่นนะคะ สูตรนี้ตัวเด่นมันจะเข้าดีนะคะก็ขอให้กลับมาเข้าอีกแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ